สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการนานาสัตว์สารพัดเสียงนะคะ วันนี้เป็นเรื่องราวของหมีใหญ่ใจดี ที่ตัวกลมน่ารักน่ากอด ขนฟู มีสีขาว แล้วก็มีสีดำรอบตา ใครที่ขอบตาดำมักจะถูกบอกว่าตาดำเป็นหมีแพนด้า หมีแพนด้าเป็นหมีที่น่ารัก แล้วก็เป็นที่รักของหลายๆคนนะคะ แล้วคนไทยก็รักหมีแพนด้ากันมากๆด้วย ยืนยันด้วยกาลครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานเท่าไหร่ เคยมีรายการเรียลิตี้ตามติดชีวิตหมีแพนด้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รายการนี้นะคะ ก็จะทำให้เราได้เห็นชีวิตของหมีแพนด้าจากกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ที่กรงหมีที่สวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะเป็นเรียลิตี้ที่ออกอากาศทางโทรทัศน์ช่องหนึ่ง เราจะได้ดูชีวิตของเจ้าหมีแพนด้าทั้งวันทั้งคืน ป้าแพนด้าก็เคยติดตามดูอยู่นะคะ วันไหนเบื่อเบื่อเหงาเหงาได้เปิดดูเจ้าหมีแพนด้า ได้เห็นมันหลับ เห็นมันกิน เห็นท่าทางที่เคลื่อนไหวไปมา แม้แต่เห็นมันนั่งเฉยๆไม่ทำอะไร แค่นี้ก็รู้สึกสบายใจแล้วล่ะค่ะเพราะเจ้าหมีแพนด้าไม่ได้เป็นแค่หมีอ้วน หน้ากลม เงอะงะ เชื่องช้าเท่านั้น แต่มันคือความอ่อนโยนแล้วก็สงบสุขค่ะ นี่คือทูตแห่งประเทศจีนที่เดินทางเข้าไปอยู่ในใจของคนทั้งโลกค่ะ ทำไมหมีแพนด้ามันถึงได้น่ารักขนาดนี้ แล้วทำไมมันถึงต้องมีตัวสีขาวดำด้วย แล้วลูกของมันเนี่ยทำไมถึงได้ตัวเล็กกระจิ๋วหริว ต่างกับขนาดร่างกายที่ใหญ่โตของพ่อกับแม่ติดตามเรื่องราวคำตอบทั้งหมดได้ในนานาสัตว์สารพัดเสียงวันนี้ค่ะ หมีแพนด้านั้นเป็นหมีที่อาศัยอยู่ในป่าลึกในเขตภูเขาสูงของประเทศจีนค่ะ ชาวตะวันตกหรือว่าพวกฝรั่งที่เข้าไปทำงานในประเทศจีนก็ได้รู้จักกับหมีแพนด้าครั้งแรกจากหนังของมันที่ถูกนายพรานล่า หลังจากนั้นก็มีการซื้อหมีแพนด้ากลับไปเลี้ยงที่ประเทศของตนทำให้เจ้าหมีแพนด้านั้นพอจะเป็นที่รู้จักในกลุ่มคนที่สนใจเรื่องสัตว์ แต่คนทั่วไปก็ยังไม่รู้จักหมีแพนด้านะคะ จนกระทั่งเมื่อราวๆปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เมื่อรัฐบาลจีนได้มอบหมีแพนด้าสองตัวให้กับสหรัฐอเมริกาเพื่อเป็นของขวัญในการเชื่อมความสัมพันธ์ทางการทูต ภาพหมีน่ารักตัวกลมขนฟูสีขาวดำก็ได้เป็นภาพข่าวเผยแพร่ไปทั่วโลกจากนั้นหมีแพนด้าก็กลายเป็นขวัญใจตัวใหม่ของคนทั่วโลกทันที แต่ครั้งนั้นไม่ใช่ครั้งแรกที่จีนส่งมอบหมีแพนด้าเป็นของขวัญที่มีชีวิตให้กับต่างชาติ ครั้งแรกนะคะต้องย้อนกลับไปเมื่อ หนึ่ หนึ่งพันสามร้อย กว่าปีมาแล้ว คือราวๆปีคริสตศักราช หกร้อยเก้าสิบ ค่ะ ในสมัยราชวงศ์ถังค่ะ พระนางบูเช็กเทียน ผู้เป็นสตรีคนแรกและคนเดียวที่เป็นจักรพรรดิแห่งประเทศจีน ได้ส่งหมีแพนด้าหนึ่งคู่ให้เป็นของขวัญกับจักรพรรดิเทมมุแห่งประเทศญี่ปุ่น ประเทศจีนนะคะใช้หมีแพนด้าเป็นนักการทูตขนฟู เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์กับหลายประเทศทั่วโลกมาอย่างยาวนานค่ะ ซึ่งไม่มีของขวัญชิ้นใดล้ำค่า แล้วก็มีชีวิตชีวาน่ารักเท่านี้อีกแล้ว และเมื่อราวๆ สี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมานะคะ ที่ประเทศจีนก็ประสบปัญหาจำนวนหมีแพนด้าลดลงอย่างรวดเร็ว จนขึ้นสถานะใกล้สูญพันธุ์ค่ะ ก็เลยมีการอนุรักษ์หมีแพนด้าอย่างจริงจัง โดยการไม่ให้หมีแพนด้าแล้วก็ไม่ขายหมีแพนด้ากับใครแล้ว แต่ให้เช่าหมีแพนด้าค่ะ โดยการให้เช่าครั้งละ สิบ ปี ค่าเช่าปีละราวๆ หนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะและประเทศต่างๆที่เช่าหมีแพนด้านั้นต้องทำสัญญาด้วยนะคะว่าจะต้องเช่าเพื่อการวิจัยแล้วก็ขยายพันธุ์ด้วย และถ้าแพนด้ามีลูก ลูกที่เกิดมาต้องเป็นของประเทศจีน แล้วก็ส่งกลับไปอยู่ที่ประเทศจีนด้วย และตอนนี้นะคะมีสวนสัตว์อยู่ราวๆ ยี่สิบแปด แห่งใน ยี่สิบสอง ประเทศ ทำสัญญาเช่าหมีแพนด้ากับรัฐบาลจีนค่ะนอกจากจะเอามาโชว์ให้คนในประเทศต่างๆได้ชื่นชมแล้ว ก็ยังช่วยเพิ่มจำนวนหมีแพนด้า แล้วก็นำกลับสู่ถิ่นกำเนิดของมันอีกด้วย ที่เมืองไทยนะคะก็เคยมีหมีแพนด้าในสวนสัตว์เชียงใหม่ มีชื่อว่าช่วงช่วงกับหลินหุ้ย แล้วก็มีลูกน้อยชื่อว่าหลินปิง หลินปิงนะคะ ถูกส่งกลับประเทศจีนไปแล้วค่ะ ส่วนช่วงช่วงกับหลินหุ้ยก็เสียชีวิตแล้วทั้งคู่ที่เมืองไทย ทีนี้มาถึงเรื่องราวชีวิตของหมีแพนด้ากันบ้าง หมีแพนด้าในภาษาจีนคือเสียงเมา เสียงแปลว่าหมี เมาแปลว่าแมว รวมกันแล้วก็คือหมีแมวนั่นเอง ซึ่งชื่อนี้นะคะก็น่าจะมาจากความตัวกลมนุ่มนิ่มน่ารักน่ากอดเหมือนแมว แต่จริงๆแล้วนะคะเจ้าหมีแพนด้าไม่ได้แค่น่ารักเหมือนแมว แต่มันมีรูม่านตาที่เป็นขีดยาวๆคล้ายแมวอีกด้วยค่ะ ซึ่งต่างจากหมีชนิดอื่นๆที่มีรูม่านตากลม แพนด้าเป็นหมีที่ไม่ตัวโตเท่าไหร่ถ้าเทียบกับหมีสีน้ำตาลและหมีขาวของยุโรปและอเมริกาค่ะแต่มันก็สูงได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนแล้วก็หนักได้เป็นร้อยกิโลเลยค่ะแต่เดิมนะคะหมีแพนด้าอาศัยอยู่ในป่าลึกค่ะแต่ด้วยการบุกรุกป่าของผู้คนทำให้พวกมันต้องเดินทางหนีขึ้นบนภูเขาและตอนนี้นะคะสามารถพบหมีแพนด้าในธรรมชาติในพื้นที่ในป่าบนเขาของมณฑลเสฉวนเท่านั้นนะคะหมีแพนด้าปีนต้นไม้ได้ว่ายน้ำก็เก่งและวันๆก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการกินกินเยอะกินจุกินได้ทั้งวันแต่ละวันต้องกินเป็นสิบกิโลและอาหารที่กินก็กินแต่ไผ่เท่านั้นไผ่ที่กินไม่ใช่ไผ่อะไรก็ได้ด้วยซึ่งต้นไผ่นะคะมีเป็นร้อยสายพันธุ์แต่ที่หมีแพนด้ากินได้มีเพียงราวๆยี่สิบห้าสายพันธุ์เท่านั้นและที่ชอบกินจริงๆก็มีอยู่แค่สามสายพันธุ์เท่านั้นเอง และหมีแพนด้าก็ไม่จำศีลเหมือนหมีตัวโตที่อยู่ในเขตหนาวทั้งที่พื้นที่ที่มันอยู่นะคะเมื่อถึงฤดูหนาวก็หนาวหนาวมีหิมะตกด้วยแต่แพนด้ายังคงออกหากินต้นไผ่ทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะคะว่ากินจุขนาดนี้ต้นไผ่จะพอกินเหรอพออยู่แล้วค่ะเพราะว่าต้นไผ่นั้นเป็นพืชที่โตเร็วที่สุดในโลกและจำนวนหมีแพนด้าก็มีน้อยมากๆเมื่อเทียบกับไผ่ที่มีอยู่ในป่า พวกมันนะคะชอบอยู่ตัวเดียวไม่ชอบสุงสิงกับใครค่ะจะมีช่วงฤดูใบไม้ผลิที่ดอกไม้เบ่งบานเท่านั้นนะคะบรรยากาศเป็นใจแบบนี้แพนด้าก็เลยจะออกเดินทางหาใครสักตัวมาเป็นคู่โดยจะดมกลิ่นเพศตรงข้ามแล้วก็ส่งเสียงร้องค่ะเสียงร้องหาคู่นั้นจะมีเสียงที่แตกต่างจากการร้องปกติทั่วไป เมื่อส่งเสียงแบบนี้หมายความว่าฉันพร้อมที่จะมีคู่แล้วจ้ะที่รัก ซึ่งช่วงเวลาแห่งความรักนี้นะคะในหนึ่งปีจะมีเพียง สองถึงสาม วันเท่านั้นเองถ้า สองถึงสาม วันนี้ไม่เจอใครนั่นหมายความว่าต้องรออีกทีปีหน้าเลยล่ะค่ะ และนี่ก็คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้หมีแพนด้ามีจำนวนน้อยเพราะว่ากว่าจะมีคู่ได้แต่ละปีนั้นช่างยากเย็นเหลือเกินและถ้าโชคดีปีนั้นมีคู่แล้วก็แม่หมีแพนด้าก็อาจจะมีลูกน้อยซึ่งก็จะตั้งท้องอยู่ประมาณ สามถึงห้า เดือนช่วงที่ท้องเนี่ยแม่หมีก็จะหาทำเลดีๆเอามาเป็นบ้านค่ะเช่นโพรงไม้หรือว่าถ้ำจากนั้นก็หาใบไผ่มาปูเป็นที่นอนนุ่มๆเตรียมพร้อมสำหรับการคลอดลูกลูกหมีแพนด้าตัวน้อยเมื่อออกจากท้องแม่จะตัวเล็กมากเล็กมากๆตัวกระจิ๊ดหนึ่งสีชมพูไม่มีขนเหมือนลูกหนู มากกว่าเหมือนลูกหมีนะคะ น้ำหนักแค่ร้อยกรัมหรือว่าขีดเดียวเท่านั้นเอง เล็กจนไม่น่าเชื่อเลยค่ะ เรื่องนี้ก็ทำให้สงสัยว่าทำไมลูกหมีแพนด้าถึงคลอดออกมาตัวเล็กขนาดนี้ ขอถามลุงหมอเกษตร นายสัตวแพทย์เกษตรสุเตชะค่ะ
สาเหตุที่ว่าลูกหมีแพนด้าเนี่ยมีขนาดเล็กมากๆนะครับต้องย้อนกลับไปถึงช่วงที่วิวัฒนาการนะครับมีอยู่สองทฤษฎีนะครับทฤษฎีที่หนึ่งบอกว่าหมีแพนด้าเนี่ยมันวิวัฒนาการตัวเองมาเป็นสัตว์กินพืชนะครับเราจะรู้ว่ามันกินไผ่เป็นหลักกินผลไม้บ้างนิดหน่อยแต่หลักๆก็คือกินพืชซึ่งสวนทางกับหมีทั้งหมดบนโลกนี้นะครับหมีทั้งหมดบนโลกนี้เนี่ยกินทั้งพืชทั้งสัตว์แต่แพนด้าเนี่ยวิวัฒนาการมาตัวเองให้กินพืชเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีความเชื่อกันว่าโปรตีนที่ได้จากการกินพืชแม้จะกินเป็นจำนวนมากโปรตีนก็ไม่เพียงพอต่อการที่จะเลี้ยงลูกหมีอยู่ในมดลูกเช่นเดียวกันกับหมีขาวหมีดำหมีสีน้ำตาลซึ่งพวกนั้นเนี่ยก็คือลูกตัวใหญ่แล้วก็คลอดออกมาไม่ว่าจะหนึ่งหรือสองตัวก็ตามแต่แพนด้าเนี่ยเขาเชื่อกันว่าหรือมีทฤษฎีกล่าวว่าโปรตีนและแร่ธาตุจากอาหารที่กินคือไผ่ไม่เพียงพอที่จะทำให้แม่หมีเนี่ยตั้งครรภ์ต่อไปจนครบกำหนดเวลาเช่นเดียวกับหมีชนิดอื่นจึงต้องคลอดลูกออกมาตัวเล็กๆแล้วก็มาเติบโตเอานอกมดลูกของแม่จากการกินนมอันนี้ทฤษฎีที่หนึ่งทฤษฎีที่สองเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปถึงลำดับวิวัฒนาการว่าเขาเชื่อกันว่านะครับสันนิษฐานกันว่าแพนด้าเนี่ยแยกออกมาจากสัตว์มีกระเป๋าหน้าท้องนะครับคือจิงโจ้ก็มีอีกทฤษฎีหนึ่งที่จะบอกว่าความจริงแล้วหมีเนี่ยเป็นสัตว์มีกระเป๋าหน้าท้องชนิดหนึ่งเมื่อก่อนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกที่ออกมาก็เลยออกมาตั้งแต่ตั้งครรภ์ได้ไม่นานเช่นเดียวกับสัตว์มีกระเป๋าหน้าท้องทั่วไปที่ตั้งครรภ์ได้แป๊บเดียวหลักสัปดาห์ไม่เกินเดือนลูกก็จะออกมาเติบโตต่อในกระเป๋าหน้าท้องของตัวเองทฤษฎีนั้นก็กล่าวเช่นเดียวกันก่อนที่แพนด้าเนี่ยจะแยกตัวออกมาจากสัตว์มีกระเป๋าหน้าท้องสองทฤษฎีนี้เนี่ยก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันนะครับในแวดวงวิชาการแต่ว่าคนที่เห็นด้วยกับทฤษฎีที่หนึ่งที่ว่าแพนด้าเนี่ยเป็นสัตว์กินพืชโดยสมบูรณ์ก็เลยโปรตีนไม่เพียงพอต่อการตั้งครรภ์เป็นระยะเวลานานเนี่ยก็จะได้รับการสนับสนุนมากกว่าครับ
ซึ่งทฤษฎีทั้งสองที่ลุงหมอบอกมานั้นนะคะ ก็แล้วแต่ใครจะเชื่อนะคะ แต่ก่อนเชื่อต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมให้เยอะๆ เพื่อยืนยันสิ่งที่เราคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ค่ะ ไม่แน่นะคะ ถ้าเราหาข้อมูลไปเรื่อยๆ อาจจะเกิดทฤษฎีใหม่เป็นข้อที่สามในอนาคตก็ได้ ใครจะรู้ และมาถึงอีกหนึ่งข้อสงสัยนะคะ ก็คือทำไมเจ้าหมีต้องมีสีขาวดำด้วย เท่าที่ป้าแวนด้าหาข้อมูลมานะคะ ก็พบว่าการที่มันมีสีขาวดำเหตุผลหนึ่งก็เพื่อการซ่อนตัวจากผู้ล่า แต่ขาวกับดำมันไม่ได้กลมกลืนไปกับต้นไม้สีเขียวในป่าเลยนี่นาก็อ่านข้อมูลไปเรื่อยๆนะคะ ก็พบว่ามีงานจากนักวิจัยจากสหรัฐอเมริกา เขาศึกษาสีขนตามแต่ละส่วนของร่างกาย แล้วก็หาความสัมพันธ์ระหว่างสีขนกับถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์ แล้วก็สรุปออกมาว่าขนสีดำตรงช่วงไหล่และขาน่าจะมีไว้เพื่อซ่อนตัวในร่มเงาของป่าเขา ในขณะที่ขนสีขาวที่อยู่ตรงหน้าหลัง คอ ท้อง แล้วก็ก้น น่าจะมีไว้ซ่อนตัวในฤดูหนาวที่มีหิมะปกคลุมสรุปก็คือขนสีดำกลมกลืนกับพื้นหลังที่เป็นร่มเงาหรือว่าเปลือกไม้สีเข้มๆ ในขณะที่ขนสีขาวก็จะกลมกลืนไปกับหิมะรวมทั้งใบไม้ใบหญ้าที่สะท้อนแสงด้วย ซึ่งถ้าเรานึกภาพตามก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี แล้วก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะมันจะกลมกลืนได้ยังไง แต่งานนี้นะคะ นักวิจัยเขาอ้างอิงจากการมองเห็นด้วยสายตาของสัตว์นักล่าตระกูลหมาแมว ซึ่งแยกสีหลักได้เพียงสองสี ไม่ได้มองเห็นภาพหลากสีเหมือนมนุษย์นั่นเองค่ะ แล้วนักวิจัยนะคะก็ได้สร้างภาพจำลองแทนการมองเห็นของสัตว์ในตระกูลหมาในตระกูลแมว แล้วก็พบว่าสีของแพนด้านั้นมันกลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อมได้ดีจริงๆด้วย ส่วนขอบตาสีดำนะคะ น่าจะมีไว้เพื่อจดจำใบหน้าระหว่างหมีแพนด้าด้วยกันเอง เพราะเมื่อศึกษาดูก็พบว่าหมีแพนด้าแต่ละตัวมีรูปแบบสีดำรอบดวงตาไม่เหมือนกัน รอบตาดำๆนี้อาจจะมีหน้าที่อย่างอื่นด้วย นั่นคือเอาไว้ขู่คู่ต่อสู้ และหูก็มีสีดำเพื่อให้ดูน่าเกรงขาม เวลาเจอศัตรูนะคะหมีแพนด้าก็จะก้มหน้าต่ำหูสีดำกับตาสีดำทำให้มองเห็นเหมือนกับมีสี่ตาที่จับจ้องไปที่คู่ต่อสู้ ดูก้าวร้าวน่ากลัวสุดๆ แล้วก็ทำให้เรารู้ว่าเจ้าหมีแพนด้าก็เป็นนักสู้กับเขาเหมือนกัน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ติดตามรายการทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชันของ Thai PBS Podcast Spotify SoundCloud Google Podcast Apple Podcast และ YouTube Channel Thai PBS Podcast
Thai PBS Podcast. View the world via the voice.